กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระอาจารย์นะครับกับผม นาวากาโทวิทย์วัฒนพันธ์ มีคำถามที่อยากจะเรียนถาม คำว่ารู้จักประมาณตน คืออย่างไรครับขอความเมตตาอธิบายขยายความ
อนุโมทนาสาธุ คุณพ่อผู้นำบุญให้ญาติโยมได้สมาทานศีลได้ทำวัดเมื่อสักครู่ตมาฟังแล้วโอ้เสียงไพเราะ ประมาณตนในที่นี้คุณโยมเป็น หลักใจที่สำคัญของพุทธบริษัท คุณโยมคงได้ยินวลีหนึ่งว่า โภชเนมัตตัญญุตาอ้าวท่านใดแปลได้ โอ้โหคุณแม่ท่านนี้ฉันอยากจะเทศสองธรรมาสกับเขาเหลือเกิน รู้ประมาณในการบริโภค โภชเนมัตตัญญุตาการบริโภคมากก็อึดอัดใช่ไหมท่านไม่ทานไม่กินอะไรเลยก็หิวโหยใช่ไหมท่านก็ต้องรู้จักประมาณ แล้วที่วัดชลประทานเนี่ยคุณโยมสังเกตดูความรู้จักประมาณเนี่ยบริบูรณ์สมดุล บางที่คุณโยมโอ้โหอาหารการกินเต็มไปหมด แต่ไม่เกิดประโยชน์เท่าไหร่ แต่ที่นี่มาคุณโยมสาธารณโภคีแบ่งปันช่วยเหลือกันญาติโยมทั้งพระทั้งเณรทั้งญาติโยมเด็กเยาวชนเรียกว่าพุทธบริษัททั้งสี่มีอาหารการกินสมดุล ไม่ขาดเกินไปไม่ลำบากเกินไปไม่สะดวกเกินไปเป็น อาวาสที่สัปปายะ แต่ประเด็นที่สำคัญคุณโยมรู้จักประมาณเนี่ยไปเชื่อมโยงถึงพระราชปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่มีอยู่หนึ่งหลักใจที่สำคัญคือ รู้จักประมาณแล้วก็มีเงื่อนไข สามห่วงสองเงื่อนไขนี่คุณพ่อ เออพออยู่พอกินพอมีนี่แล้วก็รู้จักประมาณมีเงื่อนไข คำว่ารู้จักประมาณนี่คุณโยมถ้าสรุปง่ายๆด้วยเวลาที่ยังพอมีอยู่นี้ หนึ่ง ถ้ายังพร่องก็ต้องหาเติมให้เต็ม วันนี้โยมเต็มหรือยัง ฮัลโหล ท้องหรือสมอง <laughs> ท้องหรือสมองที่ยังไม่เต็ม สมองเต็มแล้วท้องก็เริ่มจะร้องใช่ไหมท่านเออระหว่างท้องกับสมองเนี่ยมันต้องสมดุลกันใช่ไหมท่าน บางคนโอ้โหความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดเนี่ยท่าน แต่บางคนเอาถ้าท้องอิ่มมีพลังคิดอะไรก็เป็นประโยชน์คิดอะไรก็ไม่มีโทษนี่ถ้ายังพร่องก็หาเติมให้เต็ม สองถ้าเต็มแล้วก็รู้จักพอ นี่คุณพ่อนี่เป็นนาวาอากาศโทใช่ไหมท่าน แม่ถ้าไม่เกษียณก่อนจะได้เป็นนายพล แต่โยมบอกเอาเถอะพอแล้วเท่านี้ฉันก็พอแล้วพอสุดท้าย เป็น เรือโทก็ตายเป็นนาวาโทก็ ตายเป็นพลโทก็ตาย วันหนึ่งอาตมาไปเทศที่วัดพระศรีมาธาตุเนี่ยนะ กองทัพอากาศเนี่ยท่านชาปนสถาน โยมท่านหนึ่งเป็นผู้ใหญ่ ก็มาเป็นประธานในงานพระราชทานเพลิงศพ แกก็ปฏิบัติตัวแบบกลัวจะไม่เรียบร้อยก็เลยเดินมากระซิบอาตมา ท่านครับ ผมขึ้นไปบนเมรุเนี่ยผมต้องยกมือไหว้ศพไหมครับว่างั้น เอายกสิโยม ยกไม่ได้นะครับท่านผมเป็นนายพลนะครับคนตายก็เป็นเรือโทนะครับว่างั้น อาตมาบอกต้องไหว้โยมไหว้ไม่ได้ท่านท่านช่วยให้คำตอบผมหน่อยผมจะได้ไปบอกเพื่อนๆได้หรือใครเข้ามาสงสัยผมจะได้ให้คำตอบเขาได้ต้องไหว้โยมเพราะคนที่ตายนั้นไม่ใช่เรือโทเอาเขาเป็นลูกน้องผมเอง ไม่ใช่โยมผีรุ่นพี่โยมนะ ไหว้เขาเถอะ ไอ้ที่เราไหว้ไม่ใช่ตำแหน่งแต่ไหว้เพราะเขาเป็นครูเป็นอาจารย์สอนให้เราไม่ประมาทเออท่านตอบอย่างนี้ผมจะได้มีทางออกแกเดินขึ้นไปบนเมรุแกไหว้อย่างสวยเลยนะโยมนะ คนก็ถ่ายรูปเพราะนายพลไหว้ พลโทนะเหมือนกับนายพลไหว้จ่าใช่ไหมท่านโอ้โหดูสง่างามลงมาคนก็ยิ่งชื่นชมแกว่าแกมี ความอ่อนน้อมมีความงามเชกเช่นเดียวคุณโยมถ้า ยังไม่เต็มก็ต้องหามาเติมแต่ถ้าเต็มแล้วก็รู้จักพอ ก็เป็นให้รู้ว่าได้เป็นท่าน โยมเป็นนาวากาศโทโยมก็รู้แล้วว่าเป็นนาวากาศโทใช่ไหมท่าน โยมคนไหนเป็นตำแหน่งอะไรก็เป็นท่านเป็นให้รู้ว่าได้เป็นแต่เมื่อเป็นแล้วจะเป็นอย่างไรนั่นอีกประเด็นหนึ่ง ถ้ายังพร่องก็หาเติมให้เต็มถ้าเต็มแล้วก็รู้จักพอถ้าล้นเหลือ ก็แบ่งปันคนอื่น อ้าวถามคุณโยมผู้หญิงทุกท่าน ท่านใดมีกระเป๋าส่วนตัวเกินห้าใบยกมือ ฮัลโหล นั่นเห็นไหมปันปันยังมีเลยคุณโยมเห็นไหม ท่านใดมีรองเท้าส่วนตัวเกินห้าคู่ยกมือ ฮัลโหล เห็นไหมท่านแสดงว่าถ้ามันล้นเหลือแล้วก็เป็นยังไงท่าน แบ่งปันแต่ถ้าโยมจะแบ่งปันก็ขอให้เป็นประโยชน์ อะไรที่โยมไม่ใช้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องแบ่งปันคนอื่นไปทุกอย่างเพราะโยมไม่ใช้แล้วเพราะมันชำรุดเสียหายแล้ว ฮัลโหล โยมเอาไปแบ่งปันให้เขาก็เท่ากับโยมย้ายกองขยะจากบ้านโยมไปบ้านเขาเฉยๆแต่ถ้าไหนมันยังโอเคยังใช้ได้ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปซ่อมไปเสริมนิดหน่อยก็ให้กันแบ่งปันกันได้แต่ถ้ามันโอ้โหเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ไปซ่อม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พระอาจารย์ว่าซื้อให้เขาใหม่ดีกว่าโยม เพราะฉะนั้นคุณพ่อถามดี ความรู้จักประมาณในคุณโยม ธรรมะประมาณิการู้จักประมาณในธรรมนี่ก็สำคัญ เนี่ยอาตมามีเวลาเหลือแค่ เจ็ดนาทีสุดท้ายเพราะ สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีหลวงพ่อท่านเมตตาว่าจะได้นำพาญาติโยมได้ทำบุญประจำวันพระด้วยแล้วก็วันอาทิตย์ด้วย ก็ต้องรู้จัก ธรรมะประมาณิกา ให้อาตมาพูดดีบรรยายดีสนทนาดีขนาดไหนก็ตามถ้าไม่รู้จักเวลาก็แสดงว่าไม่รู้จักประมาณ โบราณท่านจึงเตือนว่านักปราชญ์จะเป็นเปรตเมื่อเทศเกินเวลา เพราะฉะนั้นก็ต้องอย่าให้เกิน สิบโมงสี่สิบห้า อ้าวปรบมือให้กับคุณพ่อคำถามดีๆอ้าวเชิญญาติโยมประนมมือ ภาวนาคาถาพอประมาณก่อนว่าตามนะ ถ้ายังพร่องก็หาเติมให้เต็ม
ถ้ายังพร่องก็หาเติมให้เต็ม
ถ้าเต็มแล้วก็รู้จักพอ
ถ้าเต็มแล้วก็รู้จักพอ
ถ้าล้นเหลือก็แบ่งปันคนอื่น
ถ้าล้นเหลือก็แบ่งปันคนอื่น
ถ้าจะแบ่งปันก็ขอให้เป็นประโยชน์
ถ้าจะแบ่งปันก็ขอให้เป็นประโยชน์
อ่าว่าพร้อมๆกันหนึ่งสองสามเริ่ม โยม
อีกรอบ
โยมรู้จัก fish oil ไหมท่าน น้ำมันตับปลานะท่านนะต้องทานกันบ้างนะท่านนะหรือถ้าไม่มี fish oil ก็แปะก๊วยก็ช่วยได้โยมนะอ้าวรอบสุดท้ายถ้ายังพร่องก็หาเติมให้เต็ม
ถ้ายังพร่องก็หาเติมให้เต็ม
ถ้าเต็มแล้วก็รู้จักพอ
ถ้าเต็มแล้วก็รู้จักพอ
ถ้าล้นเหลือก็แบ่งปันคนอื่น
ถ้าล้นเหลือก็แบ่งปันคนอื่น
ถ้าจะแบ่งปันก็ขอให้เป็นประโยชน์
ถ้าจะแบ่งปันก็ขอให้เป็นประโยชน์
อ้าวได้ทุกท่านว่าพร้อมๆกันเสียงดังๆหนึ่งสองสามเริ่ม
ถ้าพร่องก็หาเติมให้เต็ม
เยี่ยม
ถ้าเต็มแล้วก็พอ
เหมือนเปลี่ยนอะไรของพระไม่โยม อาตมาขึ้นต้นโยมต่อท้ายดีกว่าน่าจะง่ายกว่า
โอเค
ถ้ายังพร่องก็หาเติมให้
เต็ม
ถ้าเต็มแล้วก็รู้จัก
พอ
ถ้าล้นเหลือก็แบ่งปันคน ถ้าจะแบ่งปันก็ขอให้เป็น
ประโยชน์
ง่ายไหมโยมง่ายครูอนุบาลเขาก็สอนเด็กแบบนี้แหละโยม <laughs> ให้เติมช่องว่างให้เต็มนี่นะอ้าวถ้ายังพร่องหาเติมให้เต็มถ้าเต็มแล้วให้รู้จักพอถ้าล้นเหลือแล้วให้แบ่งปันคนอื่นถ้าจะแบ่งปันก็ขอให้เป็นประโยชน์สาธุดังๆสุขภาพดี
สาธุสาธุ
สาธุ